สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับจากคลิปที่แล้วที่ ทำน้ำยาเช็คทองไปนะครับวันนี้ก็มี เพื่อนๆถามอีกว่าเรามันเช็คเงินมันมีน้ำยาไหมนะครับก็มีนะครับแต่เช็คเงินต้องใช้น้ำยา2ตัวนะครับก็ไปเสาะแสวงหามานะครับก็ใช้น้ำยาตัวเดียวกันกับเช็คทองนะครับเช็คทองอันไหนที่ไม่ใช่ทองเขาก็จะโดนกัดไปนะครับเหมือนเช็คที่เหมือนรอบที่แล้วนะครับ งั้นเงินก็จะโดนกัดเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเงินถ้าเราหยด น้ำยาเช็คเงินตามลงไปอีกเขาจะขึ้นเป็น สีเงินนะครับเป็นผงเงินลอยขึ้นมาด้านบนนะครับเดี๋ยวมาลองทำให้ดูนะครับเดี๋ยวมาลองทำให้ดู นะครับนี่ผมมีชิ้นงานอยู่4ชิ้นนะครับ4ชิ้น ก็2ชิ้นนี้เป็นเงินนะครับอันนี้เป็นสร้อยเงินนะครับสร้อยซึ่งเป็นอะไหล่เงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกรอบเงิน นะครับอันนี้ผมซื้อที่คิดว่ามันเป็นโลหะน่าจะเป็นโลหะมีค่า ผมหยิบมานะครับจากร้านขายของเก่านะครับผมว่ามันหน่วงๆดี แต่เช็คทองไปรอบที่แล้วไม่ใช่ทองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ก็ร้านผมชอบเดินตลาดของเก่านะครับก็หยิบมันก็หน่วงๆดีผมก็เข้าใจว่าเป็นเงิน นะครับเดี๋ยวเช็คให้ดูว่าเป็นเงินไหมซื้อมาในราคา85 บาทนะครับอันนี้ซื้อมา20 บาทนะครับเป็นปิ่นปักผมนะครับ คราวนี้ลองดูวิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องเอาชิ้นงานขูด ลงกับหิน นะครับหินสีดำเนี่ยครับหินเช็คเงินเช็คทองเราเนี่ยนะครับปกตินะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ อันนี้แรกนะครับผมเรียงไปเลยนะครับอันนี้เป็นสร้อยนะครับสร้อยแล้วก็ อันนี้กรอบอันนี้ซื้อมายังไม่ได้ส่งเลี่ยมนะครับก็เอาตรงห่วงนะครับ ส่วนอื่นก็ได้ที่เราสงสัยนะครับก็แต่ผมจะใช้ตรงห่วงมันหนาหน่อยนะครับ นะครับก็ขูดนะครับขูดไป แล้วก็วางไว้เรียงไว้นะครับเดิมอันที่3ผมจะตัวนี้นะครับที่ผม ซื้อมานะครับ ที่ผมซื้อมาแล้วผมก็ลองเช็คทองไม่ใช่ทองนะครับไม่มีส่วนของทองอยู่เลย นะครับ อันที่3นะครับ ท่านจะได้ไม่งง อันที่4จี้รูปอะไรไม่รู้นะครับ แต่จับดูเป็นหน่วงๆมือดีก็เลยซื้อมาเข้าใจว่าเป็นเงิน นะครับเข้าใจว่าเป็นเงินแต่ เดี๋ยวเช็คให้ดูว่าใช่เงินไหมนะครับ เราลองสนใจนะครับสนใจตัวไหนเราก็ขูดแบบนี้แหละ นะครับแล้วเราก็ตามด้วยน้ำยาเช็คทอง น้ำยาเช็คทองมันก็มีขายทั่วไปนะครับรอบที่แล้วผมซื้อมามันเป็นเช็คทองตัวเดียวนะครับอันนี้ซื้อมาก็เป็นเช็คทองเป็นกรดตัวเดียวกันนั่นแหละ เข้าใจว่าเป็นกรดเกลือตัวเดียวกันนะครับถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมี น้ำยาเช็คเงินตามมานะครับ แล้วก็น้ำยาเช็คทองเนี่ยหยดก่อนนะครับหยดลงไปก่อนนะครับ หยดลงไปถ้าเป็นทองเขาจะไม่หายนะครับถ้าเป็นทองเขาจะไม่หาย คราบที่ขูดจะไม่หายไปนะครับถ้าเป็นทองหรือมีส่วนผสมของทอง เราก็หยดลงไปเลยนะครับหยดลงไปแต่อันนี้ ก็หายนะครับทยอยทยอยหายไปก็ อาจจะเป็นกรดนะครับก็จะมีควันขึ้นนิดนึงนะครับต้อง ระมัดระวังนี่ครับ ก็จะหายไปนะครับหายไป นะครับ ขูดไปแล้วนะครับ ขูดติดกันไปหน่อยนะครับขออภัยนะครับ คราวนี้เราก็หยดตัว น้ำยาเช็คเงินตามนะครับ โอ้ นะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นคราบสีเงิน ลอยแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับลอยนี่ถ้ามีเงินอยู่นะครับถ้ามีเงินอยู่นะครับผมยังเข้าที่เขา นะครับ ถ้ามีเงินอยู่นะครับถ้ามีเงินอยู่เขาจะมีเห็นไหมครับ ตัว คราบผงเงินเนี่ยลอย นะครับลอยหน้าเลยครับลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาแต่ตัวสุดท้ายซึ่งเป็นจี้เนี่ยไม่มีนะครับไม่มีเงินดูเหมือนเงินแต่ไม่มีเงินนะครับนะแต่ไอตัวเนี้ยเซอร์ไพรส์ <laughs> มีเงินซื้อมา20 บาทนะครับ ปิ่นปักผมนะครับ นะครับมีเนื้อเงินผสมอยู่นะครับชื่อ2ตัวแรกนี้เป็นเงินอยู่แล้วนะครับเหมือนที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นเงินอันนี้ก็เป็นเงินนะครับไอ้เจ้านี่ก็เป็นเงินนะครับแต่เจ้านี่ไม่ใช่นะครับไม่ลอยไอ้ที่เห็นลอยๆมามันไหลนะครับมันไหลมาปนกันขออภัย นะครับ นะครับวิธีเช็คถ้าเป็นทองใช้น้ำยาเช็คทอง นะครับมันจะไม่หายมันจะไม่กัดนะครับแต่อันไหนที่ไม่ใช่ทองมันก็กัดหมดแหละกดตัวนั้นนะครับแต่พออยากรู้ว่าเป็นเงินก็ใช้น้ำยา เช็คทองเช็คปกตินะครับมันก็จะหายไปแล้วก็หยด น้ำเกลือนะครับก็คือน้ำยาตัวที่2ที่เช็คเงินเนี่ยลงไปนะครับตัว ผงเงินมันก็จะลอยขึ้นมาให้เห็นแบบนี้นะครับ1 2 3 1คืออันนี้นะครับอะไรสร้อยเงินนะครับ2คือกรอบเงินตัวนี้3คือปิ่นปักผลวันนี้นะครับก็น่าจะมีเงินผสมอยู่ นะครับขึ้นชัดเลยส่วนตัวที่4ที่ขูดคือจี้เหมือนเงินมากนะครับเหมือนเงินมากจับน้ำหนักอะไรได้แต่ไม่ใช่เงินนะครับขูดแล้วไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน <laughs> อาจจะต้องส่งยิง นะครับก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาทำให้ดูกันนะครับก็ซื้อได้ทั่วไปนะครับก็สามารถซื้อมาลองได้ติดตัวไว้ก็ดีนะครับเผื่อจะได้เจอ ตัวโลหะต่างๆเดี๋ยวนี้มันมีขายร้านมือทรงมือสองร้านขายของต่างๆมันมาวางขายแล้วเราเดินสนามก็เจอ ก็หยิบดูน้ำหนักมันได้ก็ลองเช็คดูนะครับเผื่อจะได้ เอาไว้ทำนู่นทำนี่ต่อเพราะเป็นโลหะมีค่านะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอจบคลิปการเช็คเงินนะครับเช็คโลหะประเภทเงินไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณครับ